ชวนพวกเรามาเรียนรู้ในในส่วนนี้ด้วย และเป็นโอกาสดีให้กับกลุ่มต่างๆ บางอย่างอยู่ในส่วนกลางแล้วบางทีไม่ได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้ววันนี้เรารู้สึกว่าเราเห็นและประจักษ์และก็มีความหวังเนาะ พวกเรามีความหวังมากขึ้นไหม กับการต่อสู้กับ NCD หลังจากฟัง สามสี่ คนแล้วนะคะ ตรงนี้ ส่วนหนึ่งเราเห็นชัดเนาะเราวันนี้มาในส่วนของเรื่องของทีมอสมเนาะซึ่งบางคนจริงๆเรื่องอสมนี่มีมายาวนาน ประวัติศาสตร์ของอสมมา สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วเนาะถูกไหมคะ แล้วก็เคยมีคนพูดถึงว่าเฮ้ยจริงๆมันเก่าและล้าสมัยไปไหมอสม เวลาเราพูดถึงงานสาธารณสุขมูลฐานและงานอสมเนี่ยมันจะรู้สึกโอ้มัน เรื่องมันไม่ค่อยดูดี แต่จริงๆภายใต้เรื่องโควิดและหลายอย่างเนี่ยมันพิสูจน์แล้วทั่วโลกเนาะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยว่าจริงๆแล้วเรามีของดีคืออสมเนาะในส่วนนี้ที่สามารถทำได้และทำได้ทุกโรคนะคะ เดิมทีเดียวเรื่อง NCD ก็เป็นเรื่องที่เราอย่างที่คุณหมอว่าเนี่ยบางทีเนี่ยเรารู้สึกว่ามันยากยากเนาะ แล้วเราประสบความสำเร็จกับเรื่องการจัดการเรื่องโรคติดต่อมาเยอะแล้ว แต่พอมาเจอโรคไม่ติดต่อเนี่ยเราเจอว่า ทำเท่าไหร่เราแนะนำสามอสองสองมากี่ปีแล้ว แล้วเราก็จะเจอความไม่สำเร็จอยู่เนาะถูกไหมคะ หรืออะไรใครบางส่วนไม่สำเร็จนะคะ แต่รอบนี้เราจะเห็นแบบมิติใหม่ของการจัดการ NCD มันมีหลักการเดี๋ยวเราจะคุยให้ฟังให้เห็นว่ามันเป็นไงบ้าง แต่ส่วนหนึ่งอยากจะให้เราคิดว่ายินดีและชื่นชมและปรบมือให้กับทั้งสี่คนตรงนี้ก่อนเนาะในในส่วนนี้ เราคิดว่าบทเรียนทั้งสี่คน ดูวัยก็แตกต่างกันเนาะ ท่าทีท่วงทำนองก็คนละแบบกันเนาะก็เหมือนพวกเราในพื้นที่เนาะ มันก็ไม่ได้มีใครพูดเก่งได้เหมือนกับคนอสมดีเด่นนะเนาะถูกไหมคะ และบางคนก็ไม่ได้จะมีอะไรเยอะแยะนะคะแต่เราคิดว่าทุกคนมีเหมือนกันคือจิตใจที่ดี และมีความรักและอยากเห็นคนในชุมชนเราและในครอบครัวเรามีความสุขและสุขภาพดีนะคะอันนี้คือสิ่งที่พวกเราภาคภูมิใจเหมือนกันทุกคนนะคะเราคิดว่าใจเนี่ยมันตัวหลักกำลังใจและจิตใจที่มุ่งมั่นเป็นตัวหนึ่งที่มีความสำคัญมากนะคะเราคิดว่าอันนี้คือตัวสำคัญก่อนเนาะในการจัดการเพื่อในส่วนที่เราพูดถึงปัจจัยความสำเร็จเนี่ยส่วนหนึ่งมาต้องมาจากพวกเราเองมีความตั้งใจดีเจตนาดีและมีวิธีคิดและความคิดที่ดีนะคะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเรียกว่าคุณูปการนะคะที่ทำให้ตรงจุดตรงนี้ได้นะคะอยากจะให้เห็นว่าหลายคนมีหลายแบบ แต่ละคนมีสไตล์บางคนอาจจะรู้สึกฉันพูดไม่เก่งเหมือนคนคนนี้นี่ฉันจะไปทำได้ไหมน้องบางอย่างเนาะแต่เราก็จะเห็นว่าบางคนก็ไม่ได้พูดเก่งเนาะ แต่อาศัยความใกล้ชิดความจริงใจ ความเชื่อใจและความอดทน ความรักที่มีต่อผู้คนที่อยู่รอบข้าง มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความสำเร็จอย่างนี้แน่นอนนะคะ และเราเชื่อว่าพวกเราทุกคนทำได้และมีโอกาสทำได้ แต่หลายอย่างก็สามารถเรียนรู้ได้เนาะในในจุดต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่เห็นว่าหลายอย่างนอกจากตัวเขาที่เป็นส่วนปัจจัยความสำเร็จแล้วเนี่ยหลายคนพูดประเด็นสำคัญคือเรื่องความร่วมมือกับหลายส่วนนะและความร่วมมือที่เราพูดถึงสามหมอเนาะในในส่วนนี้จริงอยากจะพูดต่อนิดนึงว่าหลักการอสมเนี่ยพวกเราเคยได้ยินคำว่าสาธารณสุขมูลฐานไหม คนรุ่นเก่าๆจะได้ยินเนาะ อ่าแบบ แบบนี้อ๋อ บางคนตกใจรุ่นเก่าแต่รุ่นใหม่ก็มีความสำคัญเพราะมันมีการพูดเรื่องนี้เรื่องงานสาธารณสุขมูลฐานทั่วโลกนะคะ และมันมองให้เห็นว่าเมื่อกี้ที่พูดว่าหลักการสาธารณสุขมูลฐาน มาจนถึงปัจจุบันแม้โลกมันเปลี่ยนเป็นเทคโนโลยีต่างๆแล้วก็ตาม แต่การสื่อสารด้วยบุคคลและความเข้าใจในระดับบุคคลมันไม่ล้าสมัยนะคะแล้วเติมนิดเดียวว่าหลักการสาธารณสุขมูลฐานนะมันมีประเด็นสำคัญคือการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน การทำให้ประชาชนทุกคนเข้ามามีบทบาทร่วมนะคะ และอสมเป็นส่วนหนึ่งอยู่ในในส่วนนั้นด้วยเนาะในแง่ของยุคสมัยถ้าย้อนกลับไปเห็นว่า หลายอย่างเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วที่มันมีปัญหาสุขภาพที่โดยหน่วยบริการเองทำไม่สำเร็จ แต่เมื่อยื่นมือให้ประชาชนเข้ามามีบทบาทและช่วยเตรียมคนในส่วนนี้เข้ามามีบทบาท ทำให้หลายๆเรื่องเข้าถึงได้ไม่ว่าเรื่องวัคซีนเรื่องปัญหาขาดสรรหาเรื่องอะไรในสมัยเดิมมันสู่ความสำเร็จและสำเร็จเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะคะและทำให้เห็นว่าแม้โลกมันเปลี่ยนไปเนาะ ดูเหมือนยากนะคะในส่วนนี้ก็ยังทำให้สำเร็จอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ที่เป็นหลักการสำคัญ และมันมีอีกอันหนึ่งซึ่งเราคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้และชัดเจนมากเลยเนาะเรื่องภายใต้เรื่อง อาสาเอ่อทำไม สาธารณสุขมูลฐานเมืองไทยเนี่ยยังยั่งยืนและต่อเนื่องได้ และเราจะเห็นว่าหลักการสาธารณสุขมูลฐานเมื่อกี้นอกจากเรื่องการมีส่วนร่วมแล้วเนี่ยในส่วนหนึ่งมันมีหลักการที่เรียกว่าสร้างเทคโนโลยีที่เหมาะสมนะคะ การมีส่วนร่วมของประชาชนจะไม่สำเร็จได้ ถ้าวิชาการหรือเทคโนโลยีของเราไม่ได้ถูกแปลงให้เหมาะกับ บริบทและก็ ยุคสมัยต่างๆที่เหมาะสมนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างก็คือมองว่าประเด็นเวลาเราพูดถึงโควิดเนาะเราบอกมีเครื่องมือกลางใช่ไหมกินร้อนช้อนกลางใช่ไหมใส่แมสต่างๆอันนั้นคือเครื่องมือกลางซึ่งทำได้ง่ายไหม ทำได้ง่ายทุกคนทำได้ไม่ได้ต้องใช้เครื่องมือนะคะ ประเด็นตอนที่เราขับเคลื่อนเรื่องงาน NCD เราพูดถึงสามอสองสเนาะอาหารออกกำลังกายสุรายาสูบใช่ไหม แต่เราก็จะพบว่าคำพูดเหล่านี้บางทีมันพูดแล้วมันปฏิบัติยากเนาะ ให้ไปออกกำลังกายให้ไปอะไรนะลดงดบุหรี่งดเหล้าบางอย่างเนี่ยมันไม่รู้ว่าต้องทำแบบไหนยังไงถูกไหมคะมันจึงทำให้กระบวนการขับเคลื่อนตรงนี้มันยังไปไม่ถึงไหน พอเรามาเปลี่ยนเป็นอะไรนะใช้คำว่าอะไรนะคุณ เอ่อเดี๋ยวขออนุญาต อ่าสโลแกนของเราเนาะเดินหมื่นเก้าใช่ไหม เดินหมื่นเก้ากินข้าวกล้อง สอง บี พี ดีเพื่อลดน้ำตาลเนาะถูกไหมคะ มันเขาเรียกว่าถ้าให้เราเห็นว่ามันถูกแปลงเนาะเรื่องของคำว่าออกกำลังกาย ให้กลายเป็นเรื่องเครื่องมือง่ายๆจริงๆก็คือแค่เดินของเราที่อยู่ในชีวิตประจำวันถูกไหมคะแล้วบอกด้วยว่าเดินแค่ไหนถึงจะพอไม่ใช่ว่าเดินยังไงก็ได้เนาะถูกไหมคะในในส่วนนี้อันนี้เป็นหนึ่งเรื่องเนาะ กินข้าวกล้องจริงๆมันก็คือการเพิ่ม สัดส่วนของอาหารอะไรต่างๆบางอย่างที่เราพูดถึงอาหารเนาะถูกไหมคะแต่มันถูกแปลงมาโอเค อะไรมันจะเป็นตัวเป๊ะอยู่ตรงกลางแล้วมันรู้สึกพอใช้ได้และปฏิบัติได้ในพื้นที่ของสุราษฎร์นะและแต่ก็ต้องเป็นคำถามที่ค่อยๆว่ากันนะว่าจริงๆกินข้าวกล้องมันจะเหมาะกับคนทุกคนหรือเปล่าอย่างไรแต่มันยกตัวอย่างให้เห็นว่ากินข้าวกล้อง ก็เป็นเครื่องมือของการแปลงจากคำข้อความคำว่าอาหารดี มาสู่สิ่งที่เป็นปฏิบัติการง่ายๆถูกไหมคะปฏิบัติการง่ายๆไม่ได้พูดลอยๆอยู่ในในส่วนนี้ รวมถึง บี พี ความดันเนาะก็คือการตรวจเช็คสุขภาพของตัวเองอย่างสม่ำเสมอเป็นเครื่องมือหนึ่งที่มีความสำคัญนะคะแล้วก็ความเข้าใจเรื่องของน้ำตาลที่มันเป็นตัวความเสี่ยงบางอย่างเนาะ ซึ่งจริงๆอาจจะไม่ได้พูดไปถึงสุรายาสูบซึ่งอาจจะมีประเด็นไม่ครบนะคะแต่เราก็คิดว่าถ้าเริ่มจากตรงจุดนี้มันก็อาจจะเป็นได้นะคะซึ่งเราคิดว่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่สำคัญมากในเรื่องเขาเรียกว่าการปรับเปลี่ยน ความรู้วิชาการที่มันเป็นความรู้ลอยๆไปสู่เทคโนโลยีที่ปฏิบัติได้ง่าย แล้วก็ต้องชมเชยคนที่พยายามปฏิบัติตรงนี้นะคะแต่เราก็ต้องคิดว่าคำว่าความเหมาะสมและปฏิบัติได้ ก็เป็นเรื่องที่ต้องค่อยๆอะไรล่ะตรวจสอบทบทวนเนาะอย่างที่น้องพูดว่าบางอย่างเราก็อาจต้องตรวจสอบทบทวนไปเรื่อยๆว่ากับคนกลุ่มนี้ใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้ไหมมันจะปรับเปลี่ยนยังไง การปรับเปลี่ยนตามบริบทของพื้นที่นี้ก็ต้องชื่นชมทั้ง สี่ห้าคนในนี้จะเห็นว่าวิธีดำเนินการคำเหมือนกันเนาะหรือหลักการเหมือนกัน ถูกเอาไปบริหารจัดการเพื่อให้เกิดการดำเนินการที่แตกต่างกันแต่ละคนมีสไตล์และมีวิธีการแตกต่างกัน และบางพื้นที่ไม่ได้มีหมอเอกพลเหมือนกับที่บ้านตะขุนพูดนะ ก็จะเห็นว่าทางนี้แกจะพูดแต่บ้านหมอเอกพลบ่อยๆจริงๆถัดไปต้องไม่พูดถึงแกแล้ว มันต้องพูดด้วยตัวเราเองเนาะในในส่วนนั้นนะจริงไหมถูกไหมคะแล้วคิดว่าคุณหมอเอกพลก็อยากเป็นหมอแต่จะเห็นว่าไม่มีหมอเอกพลในพื้นที่อื่นๆก็ทำได้ถูกไหมคะมันเรียนรู้และถ่ายทอดตรงนี้ได้ในในส่วนนี้จะทำให้เห็นว่าวิธีแปลงจากข้อความวิชาการไปสู่ปฏิบัติการเนี่ยมันก็อาศัยทั้งความรู้ประสบการณ์และความเข้าใจพื้นที่และบริบทเป็นเรื่องสำคัญมากนะอันนี้ก็ต้องชื่นชมทั้งทีมสามหมอนะคือทีมโรงพยาบาลทีมอนามัยนะคะหรือรพสตและทีมอสมที่เป็นหน่วยขับเคลื่อนที่สำคัญและอีกทีมก็คือทีมภาคส่วนอื่นๆเนาะถูกไหมคะทีมท้องถิ่นและทีมอื่นๆเข้ามามีส่วนสำคัญด้วยเพราะมันมีประเด็นหนึ่งที่พูดอยู่ชัดเจนเลยว่า สิ่งงานหนึ่งที่น่าสนใจมากของทีมนี้จะไม่พูดแค่ความรู้ นะและปฏิบัติการรายบุคคล แต่จะเข้าใจว่าให้คนจะไปทำบางทีมันไม่ได้ทำได้ด้วยตัวเขาเองมันมีเรื่องสิ่งแวดล้อมมีเรื่องหาซื้อข้าวกล้องไม่ได้ไม่มีที่ออกกำลังมันจัดการแบบนี้ไม่ได้ แสดงว่ามันมีความใส่ใจในข้อมูลที่เราให้ ไม่ได้พูดไปส่งๆนะพูดไปเรื่อยๆพูดไปให้เสร็จพูดไปให้ไปเรื่อยๆแต่พูดไปแล้วใส่ใจว่าเขาทำได้ไหมเขาเข้าใจไหมเขาแปลงเรื่องนี้ไปถูกไหมนะอันนี้ถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากเลยเนาะในการที่ปรับแล้วก็พยายามปรับสภาพแวดล้อมด้วยอะไรนะอุตส่าห์หาร้านค้าขายข้าวกล้องราคาดีมีการปรับพื้นที่ต่างๆบางอย่างเนาะที่ให้ทำได้เนี่ยเราคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดีมากเลยนะคะซึ่งบางทีฟังแล้วนี่บางทีเจ้าหน้าที่เราบางอย่างเราก็ยังคิดไปไม่ถึงนะเจ้าหน้าที่เราชอบให้แต่ความรู้นะไม่ค่อยคิดไปว่าตกลงเขาจะทำได้หรือทำไม่ได้ใช่ไหมอันนี้อันนี้พูดกับเจ้าหน้าที่ในในส่วนนี้เราเห็นว่าเราเราจริงๆแล้วสำคัญและจะทำได้จริงๆไม่ได้ชาวบ้านไม่รักสุขภาพชาวบ้านทุกคนรักตัวเองและรักสุขภาพแต่ถ้าเราสามารถสร้างสิ่งแวดล้อมตรงนี้ได้อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะอันนี้ก็จะให้เห็นว่ามันมีการรักสุขภาพและการส่งเสริมต่างๆตรงนี้ไปด้วยมันสะท้อนให้เห็นชัดว่า สิ่งตรงนี้ไม่ใช่แค่ความรู้ แต่การจัดการสภาพแวดล้อมมีความสำคัญและยิ่งยุคสมัยที่สังคมมันเปลี่ยนไปเยอะ อาชีพก็เปลี่ยนไปเยอะความยากลำบากตรงนี้มี นั้นการจัดการบางอย่างแทนที่จะเน้นพูดอยู่ทีละคนทีละคน แต่การร่วมมือกับภาคส่วนอื่นๆเข้ามาร่วมมือด้วยอันนี้เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่มีความสำคัญและจริงๆแล้วในสาธารณสุขมูลฐานมันก็พูดไว้แล้วเนาะนอกจากเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชนการปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีและคือการร่วมมือกับทุกๆภาคส่วนนะคะและสุดท้ายของเรื่องหลักการของสาธารณสุขมูลฐานคือการปรับเปลี่ยนบริการสุขภาพให้สอดคล้องกับหลักการตรงนี้และเสริมความรู้ให้ได้ซึ่งเราคิดว่าพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็น อีกหนึ่งมิติเนาะของการจัดการเรื่องงานสาธารณสุขมูลฐานภายใต้ การสร้างเสริมพลังประชาชนและพื้นที่ต่างๆเนาะให้มาทำงานแบบพอดี พอดีตามบริบทไม่ได้ฟังแต่ เค พี ไอ ข้างบนเนาะ และไม่ได้ฟังแต่หลักการหรือนโยบายที่เขาส่งมาลอยๆแต่เรามีสมองมีพลังมีความคิดในการที่จะปรับเปลี่ยนมันประยุกต์มันนะคะอันนี้ก็ต้องชมเชยทุกส่วนเนาะทั้งโรงพยาบาลทั้งเครือข่ายทั้งท่านสาธารณสุขอำเภอทีมต่างๆที่ร่วมกันทำในในส่วนนี้ทำให้ขับการขับเคลื่อนเนี้ยไม่ได้อยู่ที่แค่อะไรนะบ้านตาขุนที่เดียว แต่มันขับเคลื่อนไปได้หมดในตอนนี้คือหกพื้นที่เนาะและเราก็คาดว่ามันคงไปทั่วทั้งจังหวัดในอนาคตตรงนี้ต่อไปนะคะซึ่งมีส่วนที่สำคัญมากนะคะ อาจจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆอีกนิดเดียวเติมให้กับแต่ละที่เนาะในในประเด็นต่างๆเหล่านี้ กรณีของชัยยาเนาะเราคิดว่าชัยยามีมิติของการเคลื่อนด้วยการใช้คนป่วยเนาะ ถูกไหมเรื่องสโตรกเรื่องคนป่วย ประสาทเสร็จก็ปุ๊บก็ติดป้ายเลยเนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยเพราะเนี่ยเพราะเวลาเราพูดเราคัดกรองเนี่ยส่วนใหญ่คัดแล้วเอาข้อมูลไปกองไว้เนาะ เราจะเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบเสมอใช่ไหม คัดกรองสิ่งสำคัญของการคัดกรองคือปฏิบัติการให้เกิดการป้องกันให้ได้คือความสำคัญของการคัดกรอง และเครื่องมือสำคัญของการป้องกัน NCD คือการป้องกันก่อนเนาะและคัดกรองแต่เนิ่นๆป้องกันให้ได้แต่เนิ่นๆนั้นถ้าไปคัดกรองแล้วก็ส่งรายงานให้กับหมออย่างเดียวนะอันนี้เรายังไม่ไปถึงเขาเรียกว่าขั้น คุณภาพเนาะถูกไหมคะคัดแล้วเอาไปกองข้อมูลไว้เฉยๆส่งเฉยๆไม่พอแต่สิ่งที่ทั้งสี่ส่วนนี้มันมีปฏิบัติการ ให้เกิดการแก้ปัญหาและการพัฒนา เพื่อการป้องกันความเสี่ยงควบคู่ไปด้วยนะคะในในส่วนนี้มีปฏิบัติการไว้ด้วยนะคะเพียงแต่บ้านตะขุนเน้นที่ส่งต่ออย่างรวดเร็วเนาะ พอดีไม่ได้พูดเรื่องการป้องกันอย่างนั้นเยอะซึ่งเข้าใจว่าอาจจะมีอยู่เหมือนกันถ้าเทียบกับที่อื่นเนาะถูกไหมคะที่อื่นจะเห็นภาพชัดเจนเลยว่าพอคัดกรองเสร็จ ไม่ได้แค่คัดกรองอย่างเดียว การสื่อสารข้อมูล เราเรียกว่าสื่อสารความเสี่ยงเนาะหลักของวิชาการเขาเรียกว่าสื่อสารความเสี่ยง มันต้องสื่อสารจนกระทั่งเขารู้ว่าความเสี่ยงเขาอยู่ที่ไหนอย่างไร ก็จะมีทีมของที่ไหนนะเป็นหัวใจสี่ห้องใช่ไหมชัยบุรีทางทางนี้ใช่ไหมโอเคกาญจนดิษฐ์ใช่ไหม ที่ออกมาเป็นหัวใจสี่ห้องแล้วบอกได้เลยว่าตรงนั้นคนเรามีเสี่ยงยังไงและจะต้องมีปฏิบัติการอย่างไรปรับพฤติกรรมตัวเองยังไงเห็นได้เลยนะวันที่เราคัดกรองเนาะไม่ต้องรอจนกระทั่งฉันจะเป็นสโตรกหรือเป็นอะไรเป็นโรคหัวใจแล้วค่อยมาดำเนินการซึ่งเราคิดว่าอันนี้คือหัวใจสำคัญของการป้องกันนะคัดกรองต้องปฏิบัติการเลยบางอย่างไม่ต้อง คัดกรองก็ได้ปฏิบัติการเลย คือเรื่องอาหารออกกำลังกายเรื่องความเครียดเรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่ จริงๆไม่ต้องรอคัดกรองคุณทำได้เลยกับคนทุกคนนะคะซึ่งอันนี้เป็นหลักการสำคัญของเรียกว่าการดูแลทั้งกลุ่มประชากร คือไม่รอคัดกรองที่เราเรียกว่า high risk approach คือหาคนเสี่ยงสูงแล้วมาดำเนินการ แต่เราสามารถดำเนินการได้เลยโดยไม่ต้องรอดูว่ามีความเสี่ยงไงเราเห็นเห็นอยู่แล้วนะบางคนก็อ้วนบางคนก็กินเค็มบ้านเราต่างๆบางอย่างเนาะบุหรี่เหล้าบางอย่างออกมาเยอะมันเห็นชัดๆอยู่แล้วว่ามันมีความเสี่ยงไม่ต้องรอมาคัดกรองหรอกว่าใครเป็นไงปฏิบัติการเลยในการจัดการไม่ว่าเรื่องที่อาหาร เรื่องออกกำลังกายเรื่องอะไรต่างไม่รอต้องรอว่าฉันจะเสี่ยงเป็นเบาหวานแล้วค่อยดำเนินการซึ่งเราคิดว่าอันนี้เป็นอีกงานหนึ่งที่อยากจะให้พวกเราขยับไปด้วยนะคะขยับไปสู่ที่บางอย่างป้องกันเลยไม่ใช่เน้นแต่ว่าต้องมาเริ่มต้นตอนคัดกรองดำเนินการได้เลยในทุกขณะของการดำเนินการใน ชีวิตอสมนี่มันมีโอกาสที่เราพูดคุยและทำเนี่ยตรงนี้ได้ตลอดเวลาและดำเนินการได้เลยในในส่วนนี้ ก็เลยฝากไว้ในในส่วนนี้นะว่าบางงานเนี่ยเราจะเห็นว่ารูปธรรมจากคัดกรองและเกิดปฏิบัติการ สามสี่พื้นที่จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยเนาะในรายละเอียด ขึ้นอยู่กับความถนัดและท่วงทำนองและลีลาของแต่ละคนเนาะแต่หลายส่วนก็เริ่มมีความชัดว่าอย่างน้อยอะไรนะ <coughs> เดินหมื่นเก้าใช่ไหมกินข้าวกล้องนะคะบางอย่างเอาต่อไปก็เรื่องบุหรี่สุราฝากไว้ด้วยหน่อยก็ได้นะเติมเข้าไปเลยอีกหน่อยบางส่วนเพราะบุหรี่สุราก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากกับปัญหาและจริงๆบ้านเรา <coughs> บุหรี่ก็มีความสำคัญเยอะเนาะถูกไหมคะในในส่วนนี้ฝากเป็นประเด็นตรงนี้ที่อยากจะเพิ่มเติมแล้วก็ มองว่าคัดกรองเสร็จเริ่มที่การป้องกันได้เลย อย่ารอให้มีความเสี่ยงสูงแล้วค่อยดำเนินการนะคะ <coughs> อื่นๆ <coughs> อื่นๆอันนึงก็คือเราคิดว่าบทเรียนที่โซนเหนือโซนใต้โซนเหนือเนี่ย เนื้อหาวิธีการสื่อสารจะเห็นว่ามันมีความเป็นเอกภาพกันมากเนาะไม่ค่อยแตกแถวเท่าไหร่อย่างน้อยในมาตรการใหญ่ๆสำคัญ แต่รายละเอียดก็ว่ากันไปนะคะในในส่วนนี้แต่ละพื้นที่ก็จะมีลาแตกต่างกันไปบ้างนะคะแล้วก็ความน่าสนใจคือการปรับเปลี่ยนตามบริบทของพื้นที่เนาะซึ่งหลายพื้นที่เป็นเขตเมืองหรือบางที่บอกว่ามีคนนอกถิ่นเยอะใช่ไหม คนเคลื่อนย้ายมาแต่เราก็ไม่ละเลยเนาะไม่ทิ้งใครไว้อยู่ข้างหลังใช่ไหมคือเป็นคนนอกพื้นที่นอกอะไรต่างบางอย่างมันมีผลกระทบกับเราได้ทั้งหมดเนาะเราก็ดูแลคนทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ของเราอันนี้ก็ต้องชมเชยในแง่ของความสนใจและใส่ใจในประชาชนตรงนี้ทุกคนแล้วก็ความที่เป็นเอกภาพของการทำงานตรงนี้ด้วยกันนะคะก็คิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้รวมถึงอีกจุดหนึ่งที่การชนะดิตพูดไว้ส่วนหนึ่งก็สำคัญที่เราพูดถึงพีล่าเนาะหรือพูดถึงการเรียนรู้และทบทวนอยู่เรื่อยซึ่งเราคิดว่ามาตรการนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะซึ่งบางบางที่อาจจะทำอยู่แล้วแต่บางที่ถ้ายังไม่ทำเราก็คิดว่า คือเราทำไปตอนนี้มันก็ดูดี แต่บางครั้งมันทำไปบางทีมันก็จะเจออุปสรรคแล้วมันมีปัญหา ถ้าเรายังทบทวนอยู่เรื่อยๆเนาะทำไปแล้วเป็นไงมีปัญหาอะไรอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ ทบทวนทั้งตัวเองทบทวนทั้งทีมทบทวนทั้งมาตรการรวมถึงที่เราพูดถึงก้าวเดินหรืออะไรต่างๆเนี่ยสุดท้ายก็อย่าไปคิดว่ามันเป็นสรณะทั้งหมดเนาะถ้าเราคิดว่าเราอยู่บนฐานหลักการอะไรปรับเปลี่ยนได้ ดูให้เหมาะสมตามสถานการณ์ และการเรียนรู้ปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างต่อเนื่อง เราเรียกว่าการเรียนรู้เนี่ยเนาะต่อเนื่องตลอดเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้เราทันสมัยอยู่เสมอและดำเนินการได้มีประสิทธิภาพก็ฝากไว้ในในในส่วนนี้ด้วยแล้วก็คิดว่าคงไม่ ไม่นานเกินรอเนาะที่จะเห็นอะไรนะ NCD หายได้ หรือหยุดได้เนาะหยุดได้ก็เรายังไม่ถึงกับหายทั้งหมดเนาะอย่างน้อยหยุดไม่ให้มันเพิ่มขึ้นเยอะนะคะหยุดไม่ให้มันกระจายตัวมากมายนะคะอย่างน้อยหยุดการเป็นโรคที่มันมีความพิการอะไรต่างมากขึ้นเราเชื่อว่าตรงนี้หยุดได้และถ้าเราร่วมมือกันทำนะคะก็ขอบคุณสวัสดีค่ะขอบคุณทุกๆคนขอบคุณพวกเรานะคะ